นี่จับสายสิญจน์มาเอาของมาสามอย่างมาใส่มือกู
จับจับสายสิญจน์ด้วย
มีชาบ มีหาทาง มี มีสั้นตลก ดำสั้นกริบกริบโลกกริบเออ อะ ทั้งแม่ทั้งพ่อมาพร้อมกันหมดวันนี้ เอาเดี๋ยวตักกูทำให้มึงเองเออมึง
เอามาวางไว้ดิวางไว้
มึงถึงเวลามึงต้องคุยกับกูวันนี้ คุยกันในโลเรื่อง นะเอาไว้เม็ดเปลือกมัดพุงมึงน้ำคนเซ่คนกับกู เออกูจะคอกันตรงนี้แหละ เอา หยิบสายสิญจน์มากูดี มึงมีของมีอะไรมั้งไหม
มีของไหมคะของ
ตี อ่ะ
ของ
ตีตะเกาทีโลกเอาที
เก้าทีค่ะ
เก้าที เก้า
ครั้งเลยว่าไม่ได้ฟ้องนะ
เอามึงมีอะไรบอกมา กูเต็มตัวแล้ว เออ มึงเอาแป้งขึ้นไปเจิมไปเปิด
ขึ้นไม่ได้เลยต้อง
เอาเจิมข้างนอกลก
เอาแต่นี่ต้องวันนี้
เออเอาฝั่งนี้แล้วเอาไปเจิมไหมไปเปิดเนตไม่หมด เพราะว่ารู้สึกว่ามันชอบบอกบางคนมันรับตื้อบางคนไม่รับตื้อ ใช่ไหมทำให้เมืองนครอยู่เย็นเป็นสุขได้ไหม นะ มึงมามามา ไปไปเบิร์นเบิร์นไปให้หมดอันหูโถ
ค่อยขยับผ่านได้
ไป เดี๋ยวกูจะลงหาย นะลงนะกูจะลงนะ ตู้บ้านตู้เมืองมึงน่ะเป็นเมืองพี่เมืองนอนนะกับตุลา นะเด็กเกิดกองกูอยู่ที่เวียงซะ นะต้นตำรับตำรากองกู ตูไปแลมั่งนะลูกเทเวียงซะทุกสถานที่ที่กูไป นะตูไปกราบไหว้ลูกไปตูได้ร่ำรวยกันนะทุกคนทุกคนพรอันนี้เป็นพรอันประเสริฐลูกนะเพื่อตัวมึงกันนะ มึงอย่างก้าวหน้าเลยลูก ข้าวมาเดี๋ยวข้าวมาอ้ากู มึงเอาหน้ามากูกินดีดิ
ได้ได้ได้นำมือให้
เขาเข้ามาดูเข้ามาถึงอะไรไป เออ
ตัวที่ฮะขอ การเป็นตัว มาที่
ท่านท่านนะคุณไปไหน
ท่านนำอยู่ไปอยู่ไหนอ่ะ
เอาเอานี่ก็ได้ เอากล่องเรา เอากล่องเรามา เออ มึงอย่ายุ่งก่อน
ทิ่มดินเลยทิ่มกระถาง
เจอไม่มาก่อนหรอก
มันมีกระถางอยู่อะทิ่มเอาปลายทิ่มเลยมีกระถาง
มันแรงเหลือเกินนะ
แก้วมีกลม
ทำไมครอบครัวของยาลูก เออทุกตาเลยทุกตาเลยอ๋อมันติดหูติดตา
เขาเรียกพิธีเบิกเนตร
ลูกละครบางคนมันไม่โรเลี้ยง
เบิกเนตรก็คือการปลุกเสก เปิดตาเห็นให้สว่างขึ้น
อ่า
ไม่ใช่ไปปลุกเสกแบบพวกพระพวกเราปลุกเสกนั้น
อืม เนี่ยมันยุ่งไม่แล้ววันนี้
นี่เรียกว่าคือ
บางทีมันทำบุญทำทานมันตกตาก็มาได้
ปลุกเสกปลุกเสก ทำให้เกิดมีชีวิตขึ้น
โอ้
เราก็ทำมาทั่วเราเนี่ย
เออ
ปลุกแล้วทำให้ตื่น
กาท่ากูบอกเอาออกไปเห็นนี้ไม่ใช่ของกู
เสกแล้วก็ทำให้ น้ำ
บอกว่ากูสั่ง เอาออกไป
ไม่ใช่ไปสวดไปอะไรอย่างนั้น
ไว้เอาออกไป
เอออย่าเอามาให้นะในเจ้าเมืองมึงมาไหม เจ้าเมืองมึงมาเปล่า เออ
อยู่ไหนอ่ะ
ขึ้นมาดิ ไม่มาก็อย่ามาแล้วเอาไว้ที่โอคุมไป ไม่เอามาไหวไปแพ้กับกู
ขยับไปหน่อยนะ
มันมีเดน้อย
ไป
เอาออกไป ไม่ใช่ของกู
มันเป็นหินอ่อนนะคะมันหนักมันหนัก
ของกูเนี่ยไม่มีกาท่าไรในโลกนะ ไม่มีกาท่าของกูลูกเออกูจำกูว่ากูมาไหว้กูกูบอกคนใหม่มาย่าง โอ้ย ออกไปมั้ง
ให้เอาออก
ถ้าไม่ออกกูมาทีหลังเป็นเรื่องกับกู บอกใครตั้งบอกกูตั้งเจ้าแม่ตั้งเจ้าองค์ขอตั้ง อย่าเอามาไหว้ ไม่คนนครมากี่คนยกมือกูแลมั่งดิ เออ ลอยลุยจังมาตั้งสองพันคนเออ เออ เต็มเม็ด กูมาหากูวันนี้กูไม่มาจากชั่วโงคนนคร โง่จัดจัด อืม แล้วกูเอาโลกกูมาโชว์กันแล้วโลกกูมี เอาออกไปบอก เออเอาออกไป ไอ้คนหลักท้ายรู้ไหมมันมันเจ้าหน้าที่วันนี้มีบ้างไหม ไหน ใครมึงแต่งตัวแบบนี้วันนี้ ฮะ คนเดินอย่ามายุ่งนะวันนี้นะ อย่ามายุ่ง ถ้าทุกมายุ่งวันนี้นะทุกยุ่งแต่คนเดินมากราบไหว้ได้ กูอยากเอาวันนี้มาไหว้กูมาแล้ว ออกกัน แล้วกูไหว้เที่ยววันนี้เลย จำไว้นะมึงดูแลมึงข้ามมานิดเดียว นั่งนั่งก่อนกูยังไม่เลี้ยง เสร็จแล้วไหมลูก เสร็จแล้วทำพิธีไรต่อ ทำอะไรต่อ
โจโจ
เอา กูข้อหยัดนะกูทำให้มันจัดเองเลย
เอานี่ออกเอานี่ออกกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านจะมาทำพิธี
อะไรผมธุระอยู่
คืนนี้ยกถือไว้ก่อนเดี๋ยวเขากลับมา
ปากกามาเยอะ
ไปแล้วช่วยรับตรงนี้
ตาฝั่งไหนฝั่งนู้นนะ ฮะ
ต้มต้ม ต้ม
วนวนวนไปทางนู้นวนไปทางนู้น
ตามเลยตามเลยเนี่ยตาม แป้งแป้งแป้ง
บอกไปทางนู้น แป้งกันเลย
ตามหมด
จับจับตัวของแม่ไว้ดิ คล้องไว้ประคองไว้ ประคองไว้นะประคองไว้นะ
พากูลงทีทีพากูลงที อ๋อ อ๋อ
ไอ้พวกเราไปมาบ้าง
ไปดูขึ้นมาดูขึ้นมา อ่ะ
เนี่ยตั้งขึ้นไปข้างบน
เรียกคนเจ้ามา
ไม่จะหนูเลย
ยกมือมาจ้ะ
ตั้งไปอยู่ข้างบนข้างบนนู้นบนฐาน
คนตาเรา
บนฐานก็มีอยู่แล้ว
พี่ถือผมหน่อยแป๊บนึง
อ่ะ อ่ะติดจะตาลง
ต้องเข้าลง
มึงนึกถึงอะไรหรอกกูจำไม่ได้ ฮะ
ชัดชัด
ข้าวมาดิมึงเออทำไม่รู้เรื่องเดี๋ยวกูต้องมาบอกไปมึงเออ แมว
เอาค่ะ
เออ เออ อืม เอามึงเงียบมานี่มา
ไอ้นี่คนเขาเหมือน
อ๋อจะให้อันนั้น
เอามา ไอ้ มาทางนี้มากันดาโลกได้ที่โหลได้ที่โหลมาทางนี้มึงไปไหนไปดีเนี่ย ไม่มีกูแล้วก็ไม่มีมึงไม่มีมันก็ไม่มีกูเออนี่กล้องนี้ดังงดนะโอ้มาพอเดียวลงไหมนั่นมันอยู่กับคนนี้อยู่ครับอันนี้มันอยู่กับคนนี้แต่คนอื่นกูไม่แรง นะอย่าให้กูแรงเออ เอาใครทิ้งแกมาทาโลแกมา แกมาโลแกมา